เข้าก่อนมาต่อหลายคนไม่อย่าเพิ่งออกผมขอสามเลยแล้วกันวันนี้ขออนุญาตพี่กายกับผมสามก็คือต้องบอกว่า ขอย้ำทีน้องๆชื่ออะไรกันบ้างอายุเท่าไหร่นะ
19ครับ
19โหอิจฉาเด็กรุ่นนี้จริงๆเลยนะครับตัวสูงสูงเท่าไหร่เลยเนี่ย
108 187ครับ
187ไอผม170ก็เลยเป็นอย่างเงี้ยนะครับดูดิ
ใช่ <laughs>
19เรียนอยู่ที่ไหนตอนนี้
เรียนอยู่ศิลปากรครับ
ศิลปากรนี่จริงๆนี่คือเป็น
ใช่
นักปั้น
นักปั้น
นักปั้นแหละ
ปั้นดินเผา
ไม่
ปั้นดินเผาโอ้โห
อ่า
ปั้นแบบสวยเลยป่ะ
สวยเลย
อ่าสวยเลย
ปั้น
เฮ้ยสูงกว่าพี่สุกัสอีกเหรอเนี่ย
จริงเด็กยุคใหม่
โอ้โห
อ่ะ
เจนผมนี่ผมว่าสูงแล้วนะนี่ดู
คุยแล้วปวดคอเลยเอ้ยหนูคุยแล้วปวดคอเลยต้องบอกว่าผมเนี่ยตั้งแต่ยุคนู้นน่ะผมอิจฉาพี่สุกัสมากเพราะว่า หนูไม่ได้ขย่งเนี่ยยืนสุดๆแล้ว
<laughs> ไม่ได้ขย่งอ่ะไม่ได้ขย่ง
ถ้าขย่งนี่
อ่าเท่ากันถ้าขย่งคือเท่ากันครับ
โหหล่อเลยว่ะ หล่อเลย เป็นไปไม่ได้ไม่เป็นไร ยอมแก่แล้ว ก็คือต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ผมเจอพี่กัสเนี่ยตอนนั้นเราอยู่ในกองละครกองหนังตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าแบบผมเนี่ยตัวเตี้ยสุดในโพลิพัท
อืม อืม
จริงๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยคือยุคนั้นอ่ะเอาอย่างพี่ซันสูงเท่าไหร่
ก็ประมาณ182
เท่ากันอ่ะไล่ๆกันแล้วก็พี่กัน ก็เท่ากัน
อ่า
พี่โดมนี่ไปเท่านี้อีกไอชาลีในตัวกับเปียกเดียวแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ได้ไปเล่นก็เล่นเป็นคนอายุเท่าไหร่เลยนะ แล้วเล่นเป็นคนอายุตอนนั้นผม เล่นเป็นตำรวจน้อยหนูตอนนั้นน่ะหนูได้เล่นเป็นตำรวจเว้ยพี่
แต่จริงๆอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุ16 17
โอ้โห โอ้โห
16 17แล้วบทเป็นตำรวจนะ
แต่หนูได้รับบทเป็นตำรวจ
สุดยอดนะ
หน่วยก้านได้
เล่นอย่างห่วยเลยผม หนูเล่นห่วยมากแต่ก็ผ่านมาได้ไม่เป็นไร ตลกดีเอาเป็นว่าตะกร้าบิน เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอื่นกันก่อนอยากคุยเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็น
ขายได้แล้ว
ขายได้แล้วครับ
อันนี้ผมอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้
อยู่ได้
อยู่ได้มา กามินเดี๋ยวสรรพคุณเดี๋ยวให้กามินพูดเลย
ต้องการอะไรครับ อ่ะโอเคอ่ะ
กามินรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแป๊บนึงอ่ะ
อ่ะ
จัดไป
나, 이거 신기하다. 나등 맞나? 나등 ทุกคน my face จริงๆทุกคน 나등
อยู่ได้ช่วยกันเนี่ยช่วยกัน
ครับ
น่ะช่วยเลย อ่ะห้ามปล่อยให้ dead air มาจัดไปเลย
แกะ แกะได้ไหมฮะ
แต่อย่าปล่อยให้ช่องหนูบินพอแล้ว
저 이 거 읽으 면 되나? 아,
<laughs> อ่ะโอเค
오케이. Thank you. ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะ
뜨거.
กัดเข้าไป
หนึ่งกล่องนะคะ จะมี 6 หลอด
ส้มจริงผมแกะได้ปะเนี่ย
หกหลอด
เหมือนที่น้องกามินโชว์อยู่นะคะหนึ่งกล่องจะมี 6หลอด
가민 척. Yeah.
หนึ่งหลอดจะมี 7 เม็ดกินได้7วัน
7 เมตร
뭐부터 읽어야죠?
ก็คือหลอดเล็กก็คือพกพาได้สะดวกมาก ถ้าใครแบบออก่ไปข้างนอก
ใช
แล้วกันจะบอกว่าปกติการกินก็คือกินในขวดนี้เลย
อ่า
ใส่คือแต่ว่าน้ำต้องพอประมาณถึงจะ
สะดวกอ่ะ
น้ำ
อร่อย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ทุกคน
ใช่
หนึ่งเม็ดจะกินกับน้ำประมาณ 200 มิลลิลิตรฮะ
สรรพคุณคอนเซปต์ในวิตามินซี
อ่าใช่ใช่
ก็คือประมาณ
ลดสีส้มลดส้ม
ก้นขวดนิดนึงก็กินน้ำไปก่อนแล้วก็เทเม็ดฟูตามลงไปแล้วก็รอแป๊บนึงครับผมแล้วเดี๋ยวมันก็ละลายในน้ำธรรมดาเนี่ยแป๊บเดียวครับผม
ช่วยให้ผิว bright มีน้ำมีนวล ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกาย
จะฟังใครดีวะเอ้ยหนูจะฟังใคร
อ๋อ
เยอะๆนะคะใจตังด้วยนะคะ
ดีเนี่ย
What?
อ่ะให้อีกทีนึง อ่ะลองให้ดูสมมติว่าปกติกินแบบไหน
ในกัน
อ่ะ
เทประมาณนี้นะฮะ200แล้วก็ใส่ไปเลยฮะ แล้วก็รอแป๊บเดียวฮะถ้าน้ำอุณหภูมิปกติแต่ถ้าเป็นน้ำเย็นก็จะนานนิดนึงแต่ว่าไม่เกินรอฮะ
อ่า อ่าไม่เกินรอ
หรือว่าถ้าใครอยู่ที่บ้านก็กินกับแก้วนะ
콘 찰 리 장난꾸러기
ชานังกุลูกิเป็นคำชม
장 난꾸러 기
ชานัง
ขอล่ามหน่อยครับ
ชานังกุลูกิเป็นคำชมกามินชานังกุลูกิ
장난꾸 러 기 everyday 장난 꾸러기
อ๋อ
เตียชานังกุลูกิ
<laughs> 또 뭐야?
เป็นคำด่าแบบน่ารักน่ารัก
아까 맨 처
อ๋อ
음에 비타민
เอ้ยใช่ไม่ชานังกุลูกิแปลว่าอะไรนะ
뭐가 많죠?
อ๋อขี้
ขี้เล่นขี้เล่น
อ๋อกิน
키
เล่น
เล่น
렌 키 렌 찰리 키렌
ขี้เล่น
ถ้าพาโบนี่แซวแบบน่ารักน่ารักกามินพาโบ
ทุกคนกามิน바보 กามิน띵동
ปูพาโบ
꾸에미 띵동 <laughs>
อ่ะพาโบแปลว่าอะไรบอกเพื่อนอีกทีนึง ซึ่งผมแปลกมากทำไม
7 day วิตามินแม่พูดทุกวันต้มน้ำเปล่าให้มีวิตามินหนึ่งหลอดมี7เม็ดเจ็ด again again
เอ้ยใครออกไปข้างนอก
หนึ่งหลอดมี7เม็ดกินได้ 7 วันทุกคนจริงๆอร่อยมากๆ
เอาไม้มาให้พี่ด้วยด้วย ไม่
โอ้
นะ
이거 너무 나퉁 나퉁 찡찡 나퉁 가민 페이스
ตะกร้าที่3เนี่ยแพ็คครอบครัวหลายพิเศษ ชาลีกามิน
รสชาติอร่อยมากเหมือนน้ำผลไม้
ว้าว 30 หลอด 6 กล่อง
โอ้
พุงแจสื่อรักโอ้ย
<laughs> My name, Korean name, and Charlie. โห
ต้องบอกว่าอ้าว ไปก็ไปกันหมดเลยอ้าว
어? 오, 예. ตากาตากาซีเพกรอบกลัวลายพิเศษชาลากามินได้30หลอด6กล่องสีเหลืองและสีส้มรวม1,000 2,300 맞나요? 300 1,000 2,300. 오, 이거 뭐지? 헷갈리다 뭐였죠? 헷갈리다.
One minute.
ตากาชิเพชรครอบครัวไลพิเศษชาลีกามินได้30ลด6กล่องสีเหลืองและสีส้มเหลือ2,300ทุกคนได้พวงกุญแจอีกด้วย
20 seconds.
20 seconds.
Yes.
You know, babe, you know. Don't change if I had it my way. You know that. อะไรมะ You everyday morning don't coffee we try.
Yes.
We long do vitamin 7 day vitamin every long do
ลองดู ลองดู
try.
ลองกิน
ว้าว เหมือนกันเหมือนกัน
ลองกิน
ลองดู งงเลยไงพูดภาษาไทย
Sorry.
ปนกันไป กามินบอกว่า every day we
Yes,
I
커피 대신에
no
이것을 먹자.
กินอันนี้ดื่มอันนี้แทนกาแฟกันดีกว่านะคะ
ไม่ได้ดีกว่าหรอกแล้วแต่คนชอบ ใครชอบอะไรก็ดื่มนั้นได้ แต่ว่าการมินเนี่ยบางเช้าชอบกินอะไรวะไอ้ที่ขมๆอะ
อร่อย อร่อยอร่อย
กาแฟอะไรขมๆวะ
อเมริ
อเมริกาโน่
Like
No sugar.
yes. <laughs>
มันขมมากผมกินไม่เป็นแน่แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอย่างผมเนี่ยตื่นเช้ามารู้สึกว่าอยากกินอะไรที่มันสดชื่นทำไมมันสดชื่นต้องบอกก่อนว่าเพราะว่ามันอร่อยแล้วมันก็กินกับน้ำเย็นใครเช็คเรื่องไมค์ด้วยนะ
กินแทนน้ำเปล่าได้เลยนะ
บางทีเห็นมีคนบอกเรื่องไมค์หนึ่งข้อสำคัญนะครับผมขอบอกว่าไม่มีน้ำตาลหลายคนเลยไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมว่าจะทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงได้ว่าคือตัวเนี้ยไม่มีน้ำตาลแถมยังช่วย
ใช่น้ำตาล 0%
อะไรวะจะพูดอะไรแทนดีบ้างวะเนี่ย
มันมีวิตามินซี1,000เหมือนกัน
ร่างกายคนเราเนี่ยรับวิตามินซีเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่นะ ประมาณนึงนั่นแหละแต่ว่าคือไม่ต้องห่วงเพราะว่าการกินเนี่ย
มันจะขับถ่ายออก
สมมุติว่าพวกอะไรที่เป็นไม่ว่าจะเป็นโซนวิตามินหรือว่าเป็นโซนอะไรที่แบบว่า ตัวก้นของกระเพาะเนี่ยถ้าเรากินเยอะเกินมันก็จะขับออกทางปัสสาวะ
ทุกคนสรรพ
ไม่น่าห่วงนะแต่ว่าอร่อยแล้วก็
คุณของ Seven Day วิตามินซี
คือต้องบอกก่อนว่า 7 Day เนี่ยคือ อร่อยและมีหลายรสชาติให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองกิน
Seven Day วิตามินซีลดสีส้มลดส้ม
ลองชิมกันผมเชื่อว่าหลายคนที่เคย คลิปโกอิง
ช่วยให้ผิวไบรท์มีน้ำมีนวลช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกาย Orange.
이건 되죠? 아, 근데 이 설명은 이렇게 해도 돼요? 아, 오케이. สรรพคุณ ของเซเว่นเดย์วิตามินรวม
Flash sale เริ่มแล้วนะคะ
ลอซีเลือ
Flash sale มาแล้ว Flash sale มาแล้ว flash sale
บอกว่าอันเนี้ยเป็ดออกไข่แล้ว
Flash sale มาแล้ว
ขอแป๊บนึงขอนอกเรื่องแป๊บนึง ไอ้นี่จะไปกินไข่เป็ดผม เอ้ยหนู จะไปกินไข่เป็ดหนูแล้วคือ duck อะ duck อะ chicken and duck อะ
닦아 닦아.
friend ชาลี duck and chicken and same
Yeah.
baby ชาลี you อะ
Baby 찰리.
eat egg อะ you want eat egg อะ
Egg, egg.
ไม่ใช่เรื่องตลกพี่
아, many egg. I see, I see. 어디 있는지 알아요.
ชาลี
เขารู้ว่าใครอยู่ที่ไหน
โอ้โห
라왕 찰리. 제가 언제 먹을지 몰라요.
อ่ะไม่รู้ว่าเขาจะไปกินเมื่อไหร่นะคะ
ผมต้องไปนับนี่ไม่ได้เรื่องตลกนี่ไม่ใช่เรื่องตลกคือต้องบอกก่อนว่าถ้าอันนี้ไม่ได้พูดให้เครียดนะแต่ว่าเหมือนประมาณว่า Korean นะคน Korean อ่ะเขาไม่ได้เลี้ยงพวกนี้เป็นสัตว์เลี้ยงแบบผม เหมือนพอพูดถึง chicken นะทุกคนคือเชือด ทอดทอดทอดอันนี้จริงมั้ยล่ะ
그러니까 한국 사람들이 닭이나 뭐 오리 같은 거를 애완동물로 키우는 게 아니라 먹으려고
Yes, yeah, yes.
키우는 거라 서
맞아 요.
คือผมบอกนั่นน่ะ friend my friend ผมพยายามบอกว่าเฮ้ย duck อะ duck my friend chicken น่ะ my friend ทุกคนเกาหลีมาคือ ว้าว food food คือผมบอกแล้วแต่คนส่วนเป็ดเนี่ย duck อะ my duck อะกำลังโอ้ย 10 baby ฮะ
Yes, Charlie say, Gamin, don't eat, please don't eat.
ออกไข่10 ฟอง Don't eat don't eat เพราะว่าไปรู้ที่มันออกไข่พี่ไปเปิดฝามันผมแบบเฮ้ยมันไปออกไข่ใต้หลังคาเมทัลชีตหลังคาเมทัลชีต
<laughs>
PU foam ดีกว่า PE foam เพราะว่าถ้า PE foam เนี่ยมันหลุดง่อนร่อนง่ายถ้าอย่างนั้นเราต้องเลือก PU foam มาต่อเลยอันนี้ตอนนี้อยู่ในช่วง flash sale นะครับกี่นาทีครับรอบนี้
ประมาณ15 นาที พี่แน็กช่วยตะกร้าสีให้หน่อยค่ะ
15 10
15분 동안 할인을 세일만 โชว์พวงกุญแจด้วยค่ะ
오,
อ่ะ
그거 알고 있어요, 사람들?
네.
50, 55?
ตะกร้าสี
아, 50, 50, 15, 15 minute, 15 minute,
minute yes
15 minute.
อืม
Very, very, very chance time. ทุกคนสรรพคุณของเซเว่นเดย์วิตามินรวมลอซีเรื่องโลซาพาโลดช่วยเรื่องระบบประสาทและสมองช่วยเรื่องความจำช่วยสร้างพลังวัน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 ให้ร่างกายเพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า 이거 파인애플? 오케이 오케이. And 다음 또 orange and pineapple and finish. 끝.
โอเคทุกคน
ไอ้เบสเพลงจบแค่นี้
ซื้อเยอะๆนะคะใจกันด้วยนะคะ
กูก็เตรียมยิ้มซะ
지금 하고 있는
Now chance time, now chance time.
อืม
Set ตะกาซีแพ็กกรอบรัวไลพิเศษชาลีกามินได้30ลด6กล่องสีเหลืองและสีส้มเหลือ2,300ได้พวงกุญแจอีกด้วย
ไมค์กามินเบามาก ลองดูได้ไหมเครื่องอื่นช่วยทีหนึ่งผมจะได้มั่นใจว่าไมค์ผมเสียหรืออะไรลองเพิ่มเสียงทีทุกคนอ่ะกามิน you speak again เลย
โอเค
เพื่อนๆบอกเสียงกามินเบา
ตะกาซีแพ็กกรอบรัวไลพิเศษชาลีกามินได้30ลด6กล่องสีเหลืองและสีส้ม เหลือ
Wait a minute five second เฮ้ยใครบอกเสียงเบากดเพิ่มเสียงโทรศัพท์ก่อนดิหลอนหมดแล้วเนี่ยไอเราไม้ตั้งตัวเท่าไหร่เท่าไหร่นึกว่าไม้พังมาทุกวัน
ตะกร้าสีลายอะไรคะพี่แน็กมีลายอะไรนะ
โอ้โห อ่ะลายคิตตี้
แล้วได้อะไรบ้าง
เฮ้ยไม่มีแป๊บนึงมาต่อนะครับผมตะกร้า
ตะกร้าสีโชว์ลายหน่อยค่ะมีสองลายพี่แน็กโชว์
ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
ลายสีเหลือง ลายสีเหลือง
Oh my god จริงๆ
จะเป็นแพ็กเกจใช่เฉพาะขายในไลฟ์
ขายเฉพาะในไลน์
แพ็กเกจ very very สวยมากๆ because Charlie and me แพ็กเกจชอบ
เท่านั้นนะตะกร้าสี
กามินนี่
ชอบชอบ
very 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 น่ารักนะครับผมกาชาลีนี่
แล้วก็จะได้พวงกุญแจด้วย
very พาโบ
<laughs> Very bubble.
คือต้องบอกว่าวันนั้นนี่คือได้ลองทำผมเป็นแบบว่าฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะน่ารักดีนะฮะ
Very kiren.
very ขี้เล่น
Very kiren.
ก็คือตอนนี้ยังอยู่ในช่วง flash sale อยู่ใครที่อยากซื้อราคาพิเศษเนี่ยต้องตอนนี้เลยเพราะว่า ถูกกว่าข้างนอกแน่นอนถูกกว่าข้างนอกเยอะไหมก็ถูกกว่าเลยอะฮะแล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆต้องลองกดดูสำหรับใครที่อยากลอง
ประมาณ 20 บาทอะค่ะต่
ไปกินดู
แพ็กเกจ very สวยน่ารักจ้า
อหลอดก็คือถูกกว่าประมาณ 20บาทต่อหลอด
ตะกร้าสีนะคะ ปกติ 4,140 ตอนนี้นะคะ flash sale เหลือแค่ 2,300 ต่อหลอดเหลือแค่ 70 กว่าบาท 76 บาท และยังได้พวงกุญแจด้วย
시그니처 가민 시그니처.
แล้วก็เป็นลายลิขสิทธิ์มีชาลีกามินเฉพาะในไลน์นะคะ
ครับผม
เพื่อนๆคะถ้าไปซื้อข้างนอกอ่ะอย่างน้อยก็จะมี 95 บาทถึง 100 บาทต่อหลอดแน่นอน
ฮะ
วันนี้คือแบบ flash sale แล้วก็TikTok ให้คูปองลดอีกเหลือแค่ 76 บาทเองค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะ
ไอเบสคุณบอกว่าหัวเหมือนซีซี
ถูกมาก 뭐가 많긴 한데.
<laughs> ต่อ เฮ้ย
Yeah.
อย่า น่ารักไหมวันนี้น่ารักเนาะ ไม่น่ารักได้ไงแต่งอยู่2 ชั่วโมงครึ่งชาลีเหลือเวลา 5 minute make up อ่ะไม่ได้ 5 minute ด้วยชาลี 1 minute make up
Charlie, 1 minute wake up, but very, very low.
make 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 up คือผมแต่งแค่1 นาทียังหล่อแล้ว you think นี่ if ชาลี 10 minute make up อ่ะ อู้
Because just love, Charlie, just love.
very หล่อ ผมไม่อยากบอกคือถ้า
ถ้า 30 minutes ล่ะ
โอ้โหเจ๊
I know, love, love มากมาก
number one อ่ะ นึกภาพถ้าผมแต่งหน้าครึ่งวันนี่มันจะขนาดไหน
Why? <laughs> 왜 표정 진지한 거예요?
ทำไมต้องทำสีหน้าจริงจังด้วยคะพี่เนย
<laughs>
ร้านแตกจ้า
เก่งมากทุกคนขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ย
Thank you so much. Thank you.
กลัวผมเมื่อไหร่ผมทำหน้าเนี่ยมีแบบ
이 표정으로 지은 건
이 표정으로? 아니요, 잘생겼어요.
หล่อค่ะไม่กลัว
แบบไม่ดูแบบโหดหน่อยเหรอ
ไม่กลัว น่ารัก
ต่อมาขายของกันต่อคือวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยกันลองกินผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยกินแล้วก็แต่ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งเลยที่เพื่อนๆจะได้รับรู้คือความอร่อยความอร่อยแน่นอนของแต่ละรสชาติจริงไหมพี่แซมวันนี้ผมเราไม่ให้พี่แซมเข้ามาขายเพราะว่าพี่แซมอ่ะพี่คิดภาพพี่เคยเห็นเด็กที่ แล้วไปร้องไห้หลังห้องป่ะ พี่แซมกูไปร้องไห้อย่างนั้นนะ ลากกูเข้าไปทำไม แซมคาย
And
Why?
because ชาลีแบบพี่แซมพี่เข้ามาแบบ sell
여기 와가 지고 한번
บาร์ sell อ่ะ
라이브 하시다고 하실 때
พี่แซมอ่ะ
위에서 울었다고 하셨어요.
and cry
ที่ว่ามาเซลล์
그날 와가지고 샴푸 판매하는 데
หวีอะหวีผมมาหวีผม
네 그거 해가지고 위에서
หนูขอโทษพูดผิดหนูขอโทษอ่ะ ต่อ
เพื่อนๆค่ะตะกร้าที่
นี่
5 นะคะ จะทั้งหมด100หลอด 20 กล่องนะคะ แล้วก็จะได้พวงกุญแจสื่อรักแล้วก็รูปโพลารอยด์ที่น้องแน็กกำลังถ่ายน้องกามินด้วยนะคะพร้อมลายเซ็น 20 ชุด
อ่ะชาลี 장난 꾸러기 장난 꾸러기 how can say?
อันนี้ลด
เอ้า
아,
เหลือแค่ 8,800 นะคะ จาก 13,800
키렌 키렌
วันนี้พิเศษคือรูปจากโพลารอยด์เราไม่มีหน้าผมกับกามินเป็นหน้าพี่ปูหน้าใครไปทั่วในทงทีมงาน
เขาไม่ซื้อ
อ่ะโทษเป็นหน้าพวกผมนั่นแหละ
Oh, 7 days Thai, thank you so much.
เพื่อนๆ คะมีจำนวนจำกัดจะได้แค่20
Thank you.
บ้านเท่านั้นนะคะ
ผมเนี่ยเหมือนกำลังจะแบบว่า
อร่อย
เนี่ยนะแต่ว่า พี่รู้ไหมวันนี้สิ่งที่ผมคิดอะไรมาตั้งแต่ตอนเช้าผมปฏิญาณตนตัวผมว่าว้าว very สวยเก่งมากชาลีขนาดนี้ผมไม่ได้เล็งไม่ได้อะไรยังเก่งขนาดนี้ถ้าผมไปฝึกถ่ายรูปจะเก่งขนาด ไหน
Seven day วิตามินแม่พูทุกวันต้มน้ำเปล่าให้มีวิตามินหนึ่งรมี7เม็ดกินได้7วันทุกคน
ต่อ ก่อนไปตะกร้าเนี่ย
ไม่มีกลิ่นสารเคมีไม่มีผงตะกอน
บอกเขามั่นใจในการอ่านตึ้มไปเลย
ผสมน้ำโซดา
자신감 있게 말씀
아, 저 여기 이것 때문에 일부러
เพราะว่าเหมือนไม่อยู่ใกล้อะไรเงี้ยค่ะ
그렇게 아, 그래 요?
ไม่แต่ว่าพูดดังแบบมั่นใจได้เลยยังไงก็ดีกว่า
크게 하셔도 돼요.
โอเคผสมน้ำโซดาน้ำแข็งได้ยิ่งอร่อยสดชื่นกว่าเดิมมีกล่องไม้ฮาลาลฮาลาล뭐예요?
하나 목사님이 드실 수 있는
ฮาลาลพี่น้องมุสลิมกินได้เลย
มีฮาลาลนะคะ
ปลอดภัยมีอย.และ
ชัวร์
GMP รับรอง 0%
มีอย.ค่ะ
โอเคที่สำคัญนะครับผมมีฮาลาลด้วยพอมีการรับรองฮาลาลพวกไม่แบบอย่างเบสอย่างอลิฟไม่ต้องลังเลเลยสามารถซื้อกินได้เลยนะผมไปแล้วนะครับผมก็คือว่าหลายคนเนี่ยบางทีว่าเหมือนสินค้าหลายหลายอย่างที่ผมได้มานำมาขายเนี่ยพี่ปูสิ่งที่เราเจอคำถามบ่อยมากสุดเลยคือมีฮาลาลหรือเปล่ามีฮาลาลหรือเปล่าของบางอย่างเนี่ยคือสามารถกินได้จริงนะแต่ว่าคือพอไม่มีฮาลาลรองรับเนี่ยทำให้หลายคนไม่ค่อยมั่นใจเนาะแต่ว่าคือตัวเนี้ยมีฮาลาลรองรับ
Thank you everyone. ขอบคุณค่ะ
100% เลยใช่ไหมครับก็คือเพื่อนๆมั่นใจในการซื้อได้เลยปลอดภัยมีอย.และ
Thank you. ขอบคุณมากค่ะ
GMP รับรองด้วย7
GMP
Day วิตามินเม็ดฟูเนี่ยทุกวันเติมน้ำเปล่าให้มีรสชาติมีประโยชน์
여기
กว่าน้ำแร่พันเท่า
가민
อร่อยพกพาสะดวกได้ประโยชน์ครบทุกมื้ออาหาร ปลอดภัยมีอย.วนมาอีกรอบหนึ่งละ
อุ้ย
ฝีมือเป็นไง นี่คือเรียกว่าไม่ต้องมองกล้องกดรัวๆไม่ต้องมีการโฟกัสไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นคุณก็ยังได้ภาพที่น่ารักขนาดนี้มันอยู่ที่คนถือกล้องเหมือนที่เขาบอกว่ากล้องตัวเดียวกันหากใครหลายๆคนถือรูปภาพออกมาไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าฝีมือของแต่ละคน
And I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as
ต่อเรามาขายกันต่อ ขออนุญาตเก็บอันนี้ไว้ต้องเก็บไว้นี้เพราะว่าเดี๋ยวลืมแล้วเดี๋ยวมีคนแย่งไปหาก่อนหาที่เก็บก่อน เก็บไว้บนนี้ก่อน
ทุกคน 7 Day วิตามินเม็ดฟูทุกวันเติมน้ำเปล่าให้มีวิตามินมีประโยชน์กว่าน้ำแร่1,000
ไป
เท่าอร่อยพกพาสะดวกได้ประโยชน์ครบทุกมื้ออาหาร
มีอะไรนะเกือบแล้ว มีอะไรนะ
กดติ
มีอะไรนะไม่ มีอะไรนะ
มีอะไรนะ
มี again นี่
มีประโยชน์กว่าน้ำเลย
โอเค ต่ออย่าขำดิพี่
ไม่
อย่าขำดิต่อโอเค
มีประโยชน์กว่าน้ำแร่1,000 เท่า
ต่อ
Why?
no มาผม
Tell me, tell me, please, tell me why?
น่ารัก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 ต่อ
Why? ทุกคน sorry.
มาต่อเลย1 หลอดมี7 เม็ด
<laughs> 저 뭐 실수했어요?
น่ารัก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 ต่อ
อร่อยพกพาสะดวกได้ประโยชน์ครบทุกมื้ออาหาร
ประโยชน์ครบทุกมื้ออาหารนะฮะคือใครที่อาจจะ สารอาหารไม่ครบหมู่เรียกงี้ได้ไหมหรือว่าแบบสารอาหารแบบขาดบางส่วนพอตัวเนี้ยคือสามารถ
มันเป็นวิตามิน
เติมเต็มได้เลยสารอาหารซึ่งทำให้แบบว่าใครที่แบบตาอ่อนล้าอ่อนเพลียหรือว่าร่างกายแบบนู่นนี่อะไรคือกินไปก็ช่วยในการแบบว่าตึ๊กๆให้ร่างกายของคุณดีขึ้นดีขึ้น
สีเหลืองคือวิตามินรวมนะคะ
억양이 좀 잘 있었네.
อืม
สีส้มจะเป็นวิตามินซี
สีส้มจะเป็นวิตามินซี1,000นะคะ
1,000อะไรครับ
1,000น่าจะ1,000มิลลิกรัม
เดี๋ยวคนนึกว่า 1,000 บาทไม่ใช่นะฮะ ต่อ
กดติดตามใจตังด้วยนะคะเสียแล้วนะคะ อร่อยมากๆจริงๆ 7 day
7 day ผมตอนนี้อยู่ในช่วง flash sale อยู่ป่ะ
Flash sale ยังอยู่ไหมคะ
หรือว่าหมดแล้วหมด flash sale ยัง
โอเค
อีก 3 นาทีคนเพื่อนๆสามารถยังช่วยกันอุดหนุนตอนนี้ได้เพราะว่า 3 นาทีนี้นี่คือคุณจะได้ราคาที่ถูกกว่าข้างนอกแน่นอนต้องขออนุญาตพูดเยอะหน่อยนะเวลาขายของเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้าใจกันด้วย อ่ะขอพูดอันนี้อ่ะพี่ปูมา เราออกก่อนเดี๋ยว ไม่
เพื่อนๆคะเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเซตที่แบบว่ามีทั้ง5รสเลยอะค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากลองอะพี่ปูว่าลองเซตนี้ก่อนได้เลยอะค่ะ อันเนี้ยประมาณ5ได้ชิม5รสชาติเลยนะคะแบบถ้าใครที่อยากลองแบบครั้งแรกอย่างเงี้ยลองอันนี้ก่อนได้เลยแล้วก็มันอยู่ที่ตะกร้าที่7นะคะ
ผมดูภาพแล้วอะลองให้เด็กๆมาพูดดีกว่า มาพี่สุกัสขอหน่อย ขอหน่อยพี่สุกัส
มันอยู่ตะกร้าที่7นะคะราคา
ไหน พี่ปู
มนการช่วยเจ๊หน่อย
คือไอ้เบสบอกให้มึงจัดไฟให้มันสุดๆอ่ะคือผมว่าผมจัดไฟ อ่ะพี่กัสดูเนี่ยใครเป็นสีนี้สีนี้เข้า
ไม่อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมเซตรวม
ได้
การช่วยเจ๊หน่อย
เซตรวมมีมิดา
เห็นไหมเรามาคู่กัน
เขารู้เราเป็นคนไทยพูดได้พี่
โอเคเซตรวมนะฮะก็จะมีทุกสีเลยนะครับเป็นสีละ1หลอดในกล่องนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด5สีด้วยกันนะครับมีสีม่วงนะฮะสีฟ้าสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าบางคนอาจจะเคยลองครั้งแรกอย่างเงี้ยลองซื้อเซตนี้ไปลองก่อน
ใช่สำหรับใครที่ยังไม่เคยชิมลองซื้อแบบเป็นเซตแบบนี้ไปก็จะได้รู้ว่าเราชอบรสอะไรเป็นพิเศษ
แล้วแบบติดใจแน่นอนเพราะว่าอร่อยทุกรสใช่ไหม
อร่อยทุกรสครับแล้วพอกินแล้วเนี่ยติดใจชอบสีไหนพิเศษเราค่อยมาสั่งเพิ่มเป็นสีที่แบบเฉพาะสีเดียวของเขาได้เหมือนกัน
ช่วยทำงาน อันนี้ก็จะครบหมดเลยนะคะ5สูตรแต่ว่าวันนี้เรามีโปรพิเศษถูกไหม ก็คือเรามี merchandise ด้วย ถ้าเราซื้อเป็นโปรที่เป็นแพ็กเกจที่เป็น มีน้องกามินกับน้องแน็ก
ใช่
อันไหนเอ่ยขอผู้หญิงดูด้วยเอ่ย เป็นแพ็คลายพิเศษ ก็คือใน 100 หลอดเลยได้ 20 กล่องแถมฟรีให้พวงกุญแจด้วย
พิเศษอันไหนคะที่
อีกอันไหมคะ
เพื่อนๆดูได้ไหมคะ
อันนี้ไม่มีขายที่ร้านสะดวกซื้อนะ มีขายที่นี่ที่เดียวนะคะร้านสะดวกซื้อไม่มี เป็นที่พี่ยังอยากได้เลย
ใช่ มีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับ
ใช่น่ารักมากเลย
พวงกุญแจน่ารักมากเลยนะ
เรามีพัดด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ พัดก็มี พัดก็มีทั้งสองลายนะครับ มีลายน้องกามินแล้วก็น้องชาลี
จะได้พัดก็ดีนะ ทำยังไงถึงจะได้พัด
พัด สักครู่นะครับ ทีมงานโฟนอิน <laughs> อันนี้นะครับเดี๋ยวให้